ถ้าซัพพลายเออร์เขาขึ้นราคา โดยสินค้าตัวนั้นเป็นสินค้าพิเศษของบริษัทเราด้วย จะต้องใช้อยู่ตลอดตลอด เราจะทำยังไงอ่ะ เพราะต้นทุนบริษัทมันสูงแล้ว เราจะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ยังไง มันแก้ได้ค่ะ 1. หาสินค้าทดแทนสิ มีเปล่าที่ใช้ทดแทนตัวนี้ หรือ 2. ไม่ผลิตสินค้าตัวนี้ได้ไหม หรือ 3. เพิ่มราคาขายของสินค้าตัวนี้ได้เปล่า เพราะว่าต้นทุนมันสูงขึ้น เราก็เอาข้อพวกนี้แหละค่ะ ไปคุย กับทีมเรา ถ้าเราเป็นลูกน้องก็คุยกับหัวหน้า ถ้าเราเป็นเฮดเราก็คุยกับทีมทั้งหมดที่เขา จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างของการผลิตยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปคุยเนาะที่บอกหาสินค้าทดแทน เราก็ต้องหาจริงๆก่อน เราไม่ใช่แค่พูดว่าหาสินค้าทดแทนสิ เราก็ต้องหาให้ได้ก่อนว่าเฮ้ยสินค้าทดแทนของตัวเนี้ย มันคืออะไร แล้วบริษัทอะไรขายราคาเท่าไหร่มันถูกกว่าใช่ไหม เราก็ต้องหามาทดแทน เหมือนอย่างคุยอยู่ที่นึงอะ เหล็กมันราคามันสวิงใช่ปะเฮ้ยครูลองหาสินค้าทดแทนสิ เฮ้ยได้ไฟเบอร์ว่ะ walkway เหล็ก walkway เหล็กทางเดินเนี่ย เฮ้ยงั้นลองใช้ไฟเบอร์กลาสได้ไหม ก็ครูก็ไปสอบถามไปหาราคามา เฮ้ยราคามันเท่านี้มันถูกกว่าเหล็กซื้อกับเจ้านี้ 1 2 3 4 เนี่ยขอตัวอย่างเขามาดูแล้วเป็นแบบนี้ เราก็ต้องเอาตรงเนี้ยไปคุยด้วย แล้วก็บอกเขาว่าเฮ้ยเราปรับเปลี่ยนแบบนี้ได้ไหมสินค้าทดแทนหรือเปลี่ยนผลิตไปเลยไม่ผลิตสินค้าตัวนี้แล้วไปผลิตตัวอื่นแทน หมายถึงสินค้าบริษัทที่ไปขายนะ หรือเราจะอัพราคาขึ้นในสินค้าที่เราขายอยู่ มันเป็นอย่างนั้นไหม เราก็ต้องมาคุยกัน ปัญหามีไว้แก้ บางคนจะไม่พูดปัญหา เพราะถ้าพูดปัญหาแล้วสมองรู้สึกเครียด บางคนจะพูดความท้าทาย เราก็เอาไอ้สิ่งที่เราเจอที่มันแก้ไม่ตกน่ะ มาคุยกันมาพูดกันในส่วนของจัดซื้อเราก็ทำเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่ครูบอก เอ้าจัดซื้อคิดได้เท่านี้ สินค้าทดแทนไหม ไม่ผลิตสินค้าตัวนั้นไปขายเลยไหม หรือว่าจะผลิตสินค้าตัวนั้นขายก็อัพราคาขึ้นไหม เนี่ยเอาวิธีแบบนี้ไปพูดคุยค่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีข้อสรุปว่ายังไง ถ้าต้นทุนบริษัทมันเพิ่มมากเนี่ย เราทำไปขาดทุนมันไม่มีใครทำหรอกค่ะ มันก็ต้องหาวิธีแก้ วิธีแก้ที่จะซื้อคิดได้ อันนี้เลย ถ้าแผนกอื่นคิดได้ก็มา brainstorming กันว่าเอ้ยจะเอายังไงดี อันนี้เป็นวิธีที่ครูบอกคุณเนาะ วิธีแก้ปัญหาในงานจัดซื้ออยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง อยู่ในคอร์สเทคนิคเจรจาต่อรองของจัดซื้อ แล้วก็มีอยู่ในหนังสือจัดซื้อผู้ขยันถามตอบปลดล็อกให้ตื่นรู้ มันจะเป็นวิธีแก้ปัญหาในงานจัดซื้อที่เจออยู่ประจำประจำ แล้วจัดซื้อก็แก้ไม่ตกว่าจะช่วยบริษัทยังไง ในหนังสือนั้นมี ในคอร์สเรานั้นมีบอกวิธีแก้ปัญหา มันจะทำให้คุณสบายใจ มันรู้วิธีแล้วไปหาข้อมูลมานำเสนอ มันทำให้คุณสบายใจทำงานสะดวกง่าย เพราะพวกนี้ครูกลั่นมาจากประสบการณ์ที่ครูทำมาที่ครูเจอมาแล้วมันช่วยได้ ดังนั้นองค์ความรู้มีอยู่ มันอยู่ที่คุณจะไขว่คว้าเอาไปให้ตัวเองทำงานง่ายสะดวกหรือเปล่า ครูขอให้คุณโชคดีเนาะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจก็ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ถ้าคุณเป็นคนทำงานก็ขอให้เติบโต เงินเดือนเพิ่มขึ้นจากองค์ความรู้ที่คุณมี จากตัวคุณที่รักการเติบโต ครูขอให้คุณโชคดีเสมอๆจากใจ Kruthanya ค่ะ